สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่านะครับผม วันนี้แซมพามาดู Mitsubishi Triton 4 ประตูเกียร์ออโต้นะครับ คันนี้เป็นตัว 2.4 GT Premium นะครับ เป็น 4 wheel นะสำหรับคันนี้นะครับผม ราคาน่าสนใจมากนะครับคันนี้นะ คันนี้ยังไม่ได้มีการปรับสภาพยังไม่มีการลอกสติกเกอร์ให้นะครับผม เดี๋ยวแซมจะดำเนินการลอกสติกเกอร์ให้นะ เป็นแบบมีแคดดี้บอยนะครับคันนี้นะ เดี๋ยวพอลอกออกมาปรับสภาพออกมารับรองว่าปิ๊งแน่นอน นะ เดี๋ยวแซมพาไปดูก่อนเลยว่าลอกมาเรียบร้อยแล้วจะหน้าตาเป็นยังไงนะ มาแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาลง รายละเอียดรุ่นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะ พาไปดูรถที่ พร้อมขายปรับสภาพแล้วนะครับ นี่ครับนี่คือเตรียมปล่อยนะครับ เนี่ยเป็นสีขาวมุกนะครับผมอันนี้คือลอกเรียบร้อยแล้ว เนี่ยสวยเลยนะครับเห็นไหม นี่คือสีขาวมุกนะ เนี่ยนะครับ ลอกเรียบร้อยแล้ว สวยงาม นะสวยงามเลยนะครับผมสีขาวมุกนะ มา เดี๋ยว เราไปดูคันนี้กันต่อนะครับ ตอนนี้ในเล่มเนี่ยมันจะลงขาว น้ำเงินฟ้านะครับเดี๋ยวพอแซมลอกให้ปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวแซมจะแก้ไขเป็นสีขาวอย่างเดียวให้นะครับผม คันนี้ 4 wheel นะครับเลขไมล์ 59,000 กิโลเมตรนะครับ ราคา 619,000 บาทนะครับคันนี้ 619,000 บาทนะ มี 2 คันครับอยู่ที่เทพารักษ์1คันคือคันนี้กับอีกคันหนึ่งที่โกดังบางนาอีกคันหนึ่ง เลขไมล์ 119,000 บาทก็ขายราคาเท่ากันนะครับ เราเอาไมล์น้อยๆก่อนเลยดีกว่านะ มาดูก่อน ไฟหน้าสวยงามมากนี่ดู อันนี้คือเส้นนี้อันนี้คือเส้นตัว daytime running light นะครับหรือไฟส่องสว่างตอนกลางวัน ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ซีนอนนะ ไฟเลี้ยวนี่ไฟหลอดไส้นะอันนี้ไฟตัดหมอกเป็น ฮาโลเจนนะ ตัวท็อปสุดนะครับคันนี้ได้เซ็นเซอร์หน้า 4 จุดข้างหลังอีก 4 จุดรวมเป็น 8 จุดนะครับ แล้วก็ได้กล้อง 360 องศานะครับผมดูเครื่องยนต์ 2,400 ซีซีนะครับ 181 แรงม้า ดูฝาเฝอสวยนะฝาสวยอยู่ ซอกเซิร์กสวยเลยนะ ตัวถังก็ไม่เงาเช่น ทุกยี่ห้อนะครับตัวถังด้านในต้องไม่เงานะครับเนี่ยหัวน็อตสวยนะสวย คานไม่เงานี่ตัว L นะอีกฝั่งหนึ่งต้องเตือนตัว R นะครับเดี๋ยวพาไปดู mark จากโรงงานเนี่ยนะเนี่ยสีแต้มจากโรงงาน mark ต่างๆ ครบเนี่ย mark นะครับนี่ก็ mark นี่เนี่ยหัวน็อต สวยนะครับ นี่ตัว R นะนี่คือตัว R นะครับผมนี่ เนี่ย mark ต่างๆน็อตแก้มขวาสวย นะครับ น็อตฝากระโปรง สติกเกอร์มอกไม่มีรอยแกะนะเห็นไหมไม่มีรอยแกะใดๆครับแล้วก็เนี่ยรอย arc จากโรงงานเนี่ย ยาแนว จิกไปนะครับเนี่ย นะครับผมสวย หัวน็อตสวยงามนะครับผมนี่ มา เดี๋ยวลองปิดฝากระโปรงหน้าดูซิ เนี่ย สวยงามนะครับผม ยางเป็นยางปี 21 หรือเปล่า ยางใหม่ด้วย ยางปี 2024 นะครับ สัปดาห์ที่ 16 โอ้ใช้ได้อีกยาวๆนะครับผม เนี่ยเดี๋ยวลอกให้นี่คือสีเดิมคือสีขาวมุกอันนี้คือสติกเกอร์นะ เดี๋ยวลอกจัดการให้นะครับผมจัดการให้นะเนี่ยมันจะติดมาถึงนี่เลยเนี่ย นี่คือสติกเกอร์ทั้งนั้นเลยนะครับ Smart Keyless นะครับผมตัวนี้นะ แล้วก็ตัวนี้จะได้ในส่วนของตัว Blind Spot นะเนี่ยตัวนี้ จะไฟขึ้นเป็นไฟสีเหลืองๆเวลาเราจะออกขวาหรือออกซ้ายมีรถอยู่ในมุมอับ เนี่ยมุมอับก็คือเวลาเราออกขวาออกซ้ายเนี่ยมันจะสัญญาณเตือนนะครับเพิ่มความปลอดภัย นะ mark อยู่เห็นไหม mark หัวน็อตสวยมากนะ แผงข้างหุ้มหนังนะครับเดินได้สีออกสีเทาๆนะครับ นี่อันนี้จะเป็นสีดำ piano black นะครับผมกระจกอัตโนมัติเฉพาะฝั่งคนขับนะ push start นะครับผมแล้วก็พับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เวลาปรับในส่วนของปรับไฟหน้าสูงต่ำนะครับตัว เวลาเรา บรรทุกของหนักเนี่ยเราก็ปรับได้นะครับเนี่ยปรับได้จากภายในด้านนี้เลยเนี่ยปรับระดับได้นะครับสูงต่ำตามนี้เลยนะครับผม ดูเลขไมล์ก่อน 59,100 กิโลเมตรที่ใช้งานไปนะครับผมน้อยมากนะรถปี 21 นะครับผมพวงมาลัยก็ หุ้มหนังยังสวยอยู่เลยนะครับผม เบาะไฟฟ้านะครับผมฝั่งคนขับนะเบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับคันนี้ ถุงลมนิรภัย 7 ลูกนะมีด้านข้างเบาะ คู่หน้า 2 นะครับ มี คอนโซลหน้าอีก 2 ลูกนะครับ แล้วก็มีที่ม่าน ก็คือเสา A จนถึงเสา C อีก 2 ลูก ลูกสุดท้าย นี่ที่หัวเข่าฝั่งคนขับนะครับ รวมทั้งหมดเป็น 7 ลูกนะ เนี่ย ดูซอกก่อนซอกสวยมาก เนี่ยซอกสวยนะครับ สติกเกอร์ warranty ของยางยังมีอยู่เลยเนี่ย แผ่นเผินสวยไม่มีรอยแกะนะ ลองดึงดู ชัดเจนมากนะ ชัดเจนมากนะครับผม มาดูข้างในก่อน นี่นะ ตัวนี้มีในส่วนของตัว น่าจะเป็นตัว Adaptive Cruise Control นะครับผม นะ เป็น Adaptive Cruise Control นะครับ แล้วก็ได้ตัวนี้ บวกลบก็คือ Paddle Shift นะครับ สามารถเปลี่ยน เกียร์ได้ที่พวงมาลัยเลย ก็คือว่าเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนเกียร์ได้ที่หัวเกียร์ก็ได้เนี่ยเราโยกมาตัว D เสร็จเราโยกขวา จะบวกลบที่ เกียร์ก็ได้ หรือจะบวกลบที่ เนี่ยครับ ก้านนี่ด้านนี้นะบวก แล้วก็ลบเอานะครับ ตามนี้นะครับผม มาค่อยๆดูไปนะครับผม คันนี้กล้อง 360 องศานะครับอ่ะเข้า นี่นะครับ เป็นกล้อง 360 องศาเลยนะครับ เวลาเราเลี้ยวเห็นไหมครับ เส้นสีเหลืองๆจะหมุนตามพวงมาลัยด้วยนะครับ นี่หมุนตามนะครับผม นี่อันนี้คือกล้อง ถอยหลัง อันนี้เป็นมุมมอง 360 องศานะครับผม หน้าจอตัวนี้ก็จะรองรับในส่วนของ Bluetooth Android Auto Apple CarPlay USB HDMI นะครับเนี่ยครบเลยนะครับ ครบครันนะครับผม ระบบแอร์เป็นแบบอัตโนมัตินะครับ เป็นแบบ Dual Zone นะครับ เดี๋ยวปิดไฟก่อนจะได้สว่างนี่ครับ เป็นแบบ Dual Zone นะครับ แยกซ้ายขวานะ เป็น Air Auto แยกซ้ายขวาเลยนะ แล้วก็ในส่วนของตัว ตัวนี้เราสามารถที่จะกดปิดระบบเซ็นเซอร์ด้านหน้าก็ได้นะครับผม ตัวนี้ก็เปิดปิดได้ระบบตัว Blind Spot Mode นะครับผม ช่องเสียบ HDMI แล้วก็อันนี้ USB อันนี้เป็นช่อง เชื่อมต่อกล้องหน้านะครับเผื่อเวลาเราเชื่อมต่อนะครับเกียร์ออโต้อันนี้จะเป็นโหมด ขับ 2 4 High อันนี้ 4 High Low แล้วก็ 4 Low นะครับผมนะ 4 Low ตามนี้นะครับผม มันก็จะแจ้งสถานะอยู่ด้านบนตามนี้นะครับ ก็ปรับไป แจ้งไปนะครับผม สวยงามนะ ที่เท้าแขนก็ เป็นหนังนุ่มๆเลยนะครับผม ช่องกลางจะมีช่องเสียบในส่วนของตัว 12 โวลต์อีก 1 ช่องนะครับผม กุญแจครบรีโมท2ดอกนะครับผมกุญแจรีโมท2ดอกนะ ปี 2021 นะครับ จดแบบมีหลังคาเรียบร้อย 181 แรงม้า 2,400 ซีซีนะ อาคเนแคปิตอลนะครับ กระจกมองหลังเป็นแบบตัดแสงอัตโนมัตินะครับผมนี่นะ อันนี้ก็ เราสามารถที่แซมลืมเอาไว้คันนี้มีแอร์ด้านหลังด้วยเดี๋ยวเปิดให้ดูนะเราสามารถเปิดปิด จากข้างบนนี้ก็ได้นะ คู่หน้านะครับ ตามนี้เลยนะ อันนี้ช่องใส่แว่น2ตำแหน่งนะครับ นะครับผมไฟสีส้ม นะ ปะตามไปดูด้านท้ายต่อนะครับ มานี่แอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะครับ เราสามารถเปิด on off เปิดได้อันนี้ก็คือเพิ่มลม อันนี้ drop ลมนะครับเปิดปิดไฟ ตามนี้นะก็เป็นช่องแอร์ เปิดปิดได้นี่ตามนี้นะ ที่เท้าแขนมีช่องใส่แก้ว2ตำแหน่ง มีช่องเสียบตัว USB สำหรับผู้โดยสารด้านท้ายอีก2จุดนะครับผม เบาะหนังสีดำนะ สวย mark อยู่นะ mark อยู่สวยงามนะ มาดูรอยอาร์คอยู่สวยงามนะครับผม ต่อมาเราดูในส่วนของตัวกระบะท้าย จริงเนี่ยมันมีนะชัดเจนนะเห็นไหมท้ายเดิมๆนะจริงๆตรงนี้มันก็มีแต่ว่า สติกเกอร์ที่มันแปะเนี่ยจากหน่วยงานเนี่ยมันบังอยู่เนี่ยเห็นไหมมีต้องสังเกตนิดนึงแต่ตรงนี้จะชัดเลย นะเนี่ยเดี๋ยวพอลอกสติกเกอร์ให้ก็เอี่ยมแล้วสวยงามแล้วนะครับผม สวยเห็นไหม ดูสวยงามนี่คือเป็นแค่เป็นดินนะไม่ใช่สนิมนะครับผม เดี๋ยวเก็บงานปรับสภาพให้รับรองว่าปิ๊งปิ๊งแน่นอนนะครับการันตี นะ เซ็นเซอร์หลังอีกนะครับข้างหลังก็มีอีก4จุดรวมทั้งหมดเป็น8จุดนะครับหน้า4หลัง4มาพร้อมกับกล้องถอยหลัง นะครับดูด้านท้ายต่อ กระบะท้ายมาสวยไหม สวยเลยนะครับดู ท้าย ฝั่งขวาเนี่ยพอเราลอกสติกเกอร์ออกเห็นไหมก็จะสวย เม็ดอาร์คอะไรอยู่ครบนะหัวน็อตสวย หัวน็อตด้านท้ายกับตัวถังเห็นไหม หัวไม่ล้มเลย mark เมิร์กสวย เนี่ยสวยงามนะครับ สวยงามเลย ผ้าหลังคาต้องเก็บงานนิดนึงนะ ผ้าหลังคาตัวแคดดี้บอย นะครับผมท้ายเดิมๆ ลองมุดดูสักหน่อย นะเห็นไหมสวยงามไหม ในส่วนของแหนบ เพลาต่างๆไม่สนิมนะท่อไอเสียไม่สนิมนะครับ นี่นะ ล้ออะไรอยู่ครบนะครับผม มา ต่อนะครับเนี่ย มาร์กจากโรงงานชัดเจนนะเนี่ยด้านท้าย นะครับ นี่มา ดึงต่อ ชัดเจนนะครับมีอยู่ครบนะครับ แล้วก็มี แครี่บอยมันจะเสริมในส่วนของตัวเนี่ยตัวราง เวลาเรา ไปเต็นท์ไปกางเต็นท์เนี่ยเราก็ เอากระโปรงกระเป๋าใส่แล้วก็เอาเชือกรัดเอาหรือว่า ไว้วางจักรยานก็ได้นะเนี่ยก็ให้ตามนี้เลยเนี่ยยึดกับตัวราวหลังคาเห็นไหม ให้ตามนี้เลยนะครับ มาต่อ นะ คอนโซลก็ อันนี้ไม่ได้หุ้มหนังนะครับไม่ได้หุ้มหนังนะเก๊ะก็1ตำแหน่ง นะครับผมตัวนี้ นะ มาดูซอกนี้ก็สวยนะเห็นไหม สวยงามเลยนะครับผม สวยงามนะ ถือว่าสวยนะครับบอกเลยว่าสวยน้องๆป้ายแดงเลย นะครับผม คันนี้เลขไมล์น้อยมากครับ 59,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับที่ใช้งานไปนะ อีกคันหนึ่งไมล์120,000แซมไม่ได้รีวิวก็เลย มารีวิวคันนี้ดีกว่าไมล์น้อยกว่านะครับเพราะว่าแซมขายก็คือราคาเท่ากันนะ แล้วมุดดู รถนะ ช่วงล่างสวยนะไม่จมน้ำนะครับ สวยงามมากแล้วก็หัวน็อตพวกเนี้ย ไม่โดนน้ำมานะครับผม ก็ลองพิจารณากันดูนะครับเดี๋ยวแซมไปปรับสภาพให้นะครับผม ซื้อสดราคา 619,000 บาทนะครับเดี๋ยวปรับสภาพให้ลอกสติกเกอร์ให้นะ เสียค่าโอนเพิ่มเติมก็คืออีก 2,700 บาทนะครับค่าโอนนะครับผม 619,000 บาท เป็นแวตราคาในนี้แล้วนะครับผมไม่มีบวกแวตเพิ่มเติมนะใครสนใจโทรมานะ 0863543692 0863543692 ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ